วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกันกับญี่ปุ่นในแง่มุมที่หลายๆคนน่าจะชอบกันนะครับก็คือมันเป็นเรื่องราวที่แปลกอย่างหนึ่งนะที่พอเวลาเราพูดคําว่าหนังจีนหนังเกาหลีหนังอินเดียอะไรแบบเนี้ยเราก็จะมีมุมมองที่แบบมันเป็นหนังที่เป็นหนังจริงๆใช่ไหมแต่ถ้าหากมีใครสักคนได้พูดว่าอยากดูหนังญี่ปุ่นขึ้นมาเนี่ยเชื่อได้เลยว่ามันจะต้องมีคนบางส่วนนะที่หัวหมองนะครับมันต้องคิดว่ามันเป็นหนังประเภทนั้นไปแล้วครับเพราะว่า นั่นแหละครับไอสิ่งนี้แหละมันคืออุตสาหกรรมหลักๆที่ว่ากันว่าได้สร้างเม็ดเงินจํานวนมหาศาลให้กับคนญี่ปุ่นอย่างมากเลยนะครับซึ่งนอกจากเรื่องราวของภาพยนตร์นแนวแบบนั้นแล้วเนี่ยที่ญี่ปุ่นนะครับก็ยังมีความแปลกๆเรื่องความชั่ววูอะไรอยู่อย่างเยอะแยะเลยนะครับผมดังนั้นเองรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FN Diary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดกันกันกบ มุมของเรื่องอย่างนั้นที่มัดูแปลกๆในประเทศญี่ปุ่นกันดีกว่านะครับตั้งแต่เรื่องที่เบาๆกันอย่างเรื่องแรกเลยครับบาร์สำหรับคนเหงาเชื่อได้ว่าหลายๆคนที่รู้จักกับญี่ปุ่นมาเนี่ยก็คงจะทราบนะครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นประเทศที่ค่อนข้างมีความขัดแย้งอยู่ในตัวสูงนะครับ ก็คือถึงแม้ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเขาจะมีอุตสาหกรรมบทบทนวดนวดซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักๆของประเทศเลยคือแบบมีหนังมีการ์ตูนวางอะไรกันโชงชางหรือว่าในร้านหนังสือเขาเนี่ยก็มีมุมมุมหนึ่งที่ได้จัดเอาไว้เพื่อขายหนังสือประเภทนี้แบบกันทงทงเลยนะครับฮะแต่ว่าพอจะมาถึงเรื่องราวการปฏิบัติจริงๆกับคนญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขาก็กลับกลัวอายไม่แสดงออกหรือบางคนเนี่ยก็แบบ อินโนเซนในเรื่องนี้มากเลยนะครับคือจะเอามาพูดกันในวงสังคมไม่ได้มันน่าอายมันบัตส,สีนั่นแหละครับมันก็เลยได้ทําให้เกิดธุรกิจชนิดหนึ่งขึ้นมาเลยที่แอาจขอเรียกธุรกิจชนิดนี้ว่าบาร์คนเหงาก็แล้วกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาพูดถึงกับแค่บ,บาร์โฮสบาร์เด็กดริคงอะไรแค่นั้นที่เขาแบบจะมีการเข้าไปนั่งคุยกับเด็กหลอ่อๆเด็กสวยๆเพื่อแบบคลายเหงานะ เพราะแบบในบาร์เหล่านั้นเนี่ยบางทีคนเขาก็ไปแค่หาเพื่อนคุยอะไรเล่นๆใช่ไหมยังไม่ได้ลงท็อปปิกอะไรเป็นแบบนี้แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องบาร์ที่เขาได้เปิดขึ้นมาเพื่อเรื่องแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะครับอย่างเช่นบาร์ที่สอนให้เรารู้ว่าจะต้องทําเรื่องแบบนั้นอะไรกันยังไงนะครับแบบไม่ได้ทํากันจริงๆนะคือจะพูดยังไงให้เพื่อนๆได้เข้าใจดีล่ะคือเอาอย่างนี้ละกันแอดก็จะยกตัวอย่างบาร์ประเภทนี้มาสัก2 3สอันพร้อมกับ เล่าถึงประสบการณ์ของผู้ที่เขาได้ไปใช้บริการในนั้นมาดีกว่าว่าเขาได้เจออะไรในนั้นมาบ้างที่บาร์แห่งแรกเลยนะครับก็คือสถานที่ที่มีชื่อว่า The w h i t e Bar w h i t e One หรือชื่อแปลไทยแบบไม่เป็นทางการว่าบาร์แห่งเครื่องสั่นนะครับก็คือไอไ้ไ i b e ในชื่อบาร์เนี่ยมันก็เป็นตัวย่อมาจากไวเบรเตอร์หรือว่าเครื่องสั่นนี่แหละฮะ โดยหน้าตาของบาร์แห่งนี้นะครับมันก็จะมีลักษณะที่พอเข้าไปแล้วมองผ,ลผลืนก็จะเหมือนกับบาร์เล่าทั่วไปเนี่ยแหละแต่ถ้าหากเราได้สังเกตไปยังผนังข้างหลังบาร์เล้านะฮะแทนที่มันจะเป็นขวดแอลกอฮอล์วางอะไรแบบปกติเนี่ยมันกลับเป็นพวกเครื่องสั่นหรือว่าน้องดิวนะครับวางอยู่ตรงนั้นเพียบเลยฮะ ที่ก็จะมีแบบตั้งหลากหลายยี่ห้อแล้วก็หลากหลายวิธีการใช้งานเลยนะเพื่อที่ว่าลูกค้าในบาร์เนี่ยจะสามารถเข้ามาใช้งานได้ครับซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ3,000เยนต่อ90นาทีนะครับหรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็สักประมาณ700บาทตัวเลขกลมๆมนะซึ่งเมื่อจ่ายตังค์มาแล้วเนี่ยไอ้คนที่เข้าไปในบาร์นะครับก็จะสามารถไปจับจับคลำคลำนวดด้วยเจ้าเครื่องสั่นนั้นได้นะครับควบคู่ไปกับการสั่งเครื่องดื่มต่างๆเอามาดริงกันคือแบบ มันจะเป็นอารมณ์ยังไงอะคือดื่มไปแล้วก็แบบนวดๆคำๆไปอย่างนี้เหยแต่ว่าเขาห้ามมีการเอาเครื่องนั้นไปใช้จริงๆนะครับคือให้ใช้ได้แค่มือเท่านั้นนะเพื่อที่จะเรียนรู้ว่าไอ้เครื่องสั่นชนิดต่างๆเนี่ยมันได้ใช้งานกันยังไงนะครับหรือว่าอีกที่หนึ่งซึ่งเป็นบาร์ใกล้ๆกันเลยมีชื่อว่า Love Joy นะครับที่คอนเซปต์ของบาร์นี้เนี่ยเขาก็ได้บอกว่ามันเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยของผู้หญิงครับที่สาวๆต่างๆเนี่ยจะสามารถ เข้ามาคุยเรื่องราวน่าอายได้โดยที่จะไม่มีผู้ชายอะไรมายุ่งเกี่ยวเลยหรือว่าถ้าหากผู้ชายคนไหนอยากจะเข้าไปในบาร์นั้นนะก็จําเป็นจะต้องเข้าไปพร้อมกับเพื่อนสาวนะครับคือเข้าไปเดียเด่ยวๆไม่ได้โดยไอหัวข้อที่น่าอายดังกล่าวที่ว่านี้นะครับก็อย่างเช่นการจะแบบจุกจ๊กๆหรือแจะ๊จะแจ๊ะตัวเองเนี่ยเขาจะทํายังไงนะครับเนื่องจากว่าไอเรื่องราวการแจ๊ะตัวเองของผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายครับต้องห้ามมากในสังคมญี่ปุ่นพวกเขาก็เลยแบบ อินโนเซนต์กันจนไปหาความรู้อะไรไม่ได้แล้วก็เลยเข้ามาใช้บริการบาร์แห่งนี้แหละเพื่อไปคุยกับผู้สาวคนอื่นจะได้รู้เรื่องราวแบบนี้มากขึ้นนะครับซึ่งเรื่องราวที่น่าตกใจก็คือทางเจ้าของร้านเขาได้เล่าว่าไอ้คนส่วนใหญ่ที่ได้เข้ามาใช้บริการในร้านนี้นะก็จะเป็นพวกผู้หญิงญี่ปุ่นที่อยู่ในวงการหนังญี่ปุ่นอะไรแบบนั้นด้วยนะที่แบบพวกเธอจะมาอาศัยสถานที่นี้แหละในการเรียนรู้แล้วก็เก็บเลเวลว่าของจริงมันเป็นยังไงนะครับเพื่อจะไปแสดงให้สมบทบาทคือแบบ นี่มันเจแปนโอลลี่แท้ๆเลยนะเนี่ยและอีกเรื่องหนึ่งที่ว่ากันว่าเป็นเจแปนโอลลี่ก็คือการบีบๆนวดๆแห่งอนาคตครับคือหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อของญี่ปุ่นแล้วเราก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันขึ้นเชื่อคือพวกหุ่นยนต์เทคโนโลยีอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับและก็นั่นแหละครับมันก็ไม่วายที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะนําเรื่องเอาเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมาฟิวชัน่นกันกับเรื่องราวแนวสยิ่วกิ้วนะครับจนเกิดขึ้นมาเป็น อุปกรณ์แนวนี้อีกหลายอย่างเลยที่เขาทั้งขยับได้แล้วก็ให้อารมณ์กระเซ่าแบบสมจริงนะครับคือมันจะสมจริงมากขนาดที่พวกบริษัทซึ่งเขาผลิตตุ๊กตาน้องวองน้องยางอะไรแบบนี้เนี่ยก็จะต้องไปศึกษานะครับว่าพวกเขาเนี่ยควรจะใช้ยางชนิดไหนที่มันจะให้ความรู้สึกนุ่มเหมือนกับเนื้อคนจริงๆหรือแบบมีการปรับ แต่งขนตาลูกตาอะไรให้มันได้คล้ายกับคนจริงเลยนะครับคือบอกแล้วใช่ไหมว่าคนญี่ปุ่นเวลาเขาทําอะไรเนะี่ยเขาทุ่มเทมากจริงๆแต่ว่าถ้าจะให้มันสมจริงไปมากกว่านั้นหน่อยนะเขาก็น่าจะมาคอลแลบร่วมกับแอดด้วยนะคือแบบพอบีบโนดๆไปแล้วก็จะมีเสียงออกมาอะไรแบบนั้นนะครับหรือว่าเป็นแบบเวอร์ชั่นรัวอัตโนมัติที่ไม่มีเสียงเลยก็ได้นะรับรองเวอร์ชันนั้นขายดีชัวร์ววไม่เอา,ไม,เอาไม่จังไ,ไรแอด นอกจากนั้นเองเนี่ยมันก็ยังมีเทคโนโลยีอะไรที่เราคาดไม่ถึงอีกหลายอย่างด้วยนะครับอย่างเช่นว่าชุดสูตรเหลาแหนมสําหรับท่านชายครับคือไอชุดนี้เนี่ยหน้าตานะครับมันจะเป็นเหมือนกับบอดี้สูตที่แบบคลุมเราทั้งตัวเลยนะแต่ว่าไอตรงส่วนล่างเนี่ยมันจะมีกระเป๋าซึ่งหุ้มกระปู่ผู้ชายอยู่ด้วยนะครับผม ส่วนตรงบริเวณหน้าของผู้ใช้เนี่ยเขาก็จะมีแว่น VR ให้ใส่ครับที่ข้างในแว่นนี่ยก็จะเห็นภาพเป็นการซิมูเลเตอร์ของนวลนาง AI ต่างๆนะที่ก็ได้บิดๆเบ,บี้ยวๆกันอยู่ในนั้นหรือว่ามีการปฏิบัติกิจอะไรที่ทําให้ชายผู้ซึ่งได้ใช้เครื่องอยู่นั้นนะ่ะมีความกระส่าแบบสมจริงนะครับเนื่องจากว่าไอ้เสื้อสูตรตรงจุดต,ต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับจะมีความสั่นแล้วก็ให้ความสะเทือนแบบสมจริงด้วยนะครับ โดยเฉพาะไอกระเป๋ะตรงนั้นเองที่ก็แบบช่วยเหลาแหนมจนแบบแหลมเฟี้ยวได้สมใจกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งไอบริษัทเทงกาหรือว่าบริษัทที่ผลิตของชนิดนี้ขึ้นมานะครับเขาก็เคลมว่านี่แหละมันคืออนาคตใหม่แห่งการเหลาแหนมซึ่งแบบโอ้โหมันจะต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอที่ทชู่เปียกเยนี่ยก็สะ <า S 1> ใจ,ใจพอแล้วมัว้ง แต่ถ้าว่ามันก็ไม่ใช่ไอเทคโนโลยีเหล่านี้จะถูกใจกับทุกคนเสมอไปนะซึ่งจากบางประสบการณ์ของคนที่เขาได้ไปใช้เครื่องนี้มานะครับเขาก็บอกว่าเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะดูเก๊ก๊กลงๆ,ๆแล้วก็รู้สึกแปลกๆจนเขาแบบหมดอารมณ์ไปหน่อยเนื่องจากเขาก็รู้สึกแปลกๆเวลาจะให้เห็นว่าหุ่นยนต์เนี่ยมันเหลาแหนมให้บวกกับว่าไอภาพของน้อง AI ในแว่น VR เนี่ย เขาก็บอกว่ามันดูค่อนข้างไม่สมจริงนะหรือบางคนเนี่ยก็บอกว่ามันดูหลอนกันไปเลยนะครับซึ่งไอ้หลอนที่ว่าเนี่ยแอดก็ไม่รู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะเพราะแบบเราก็พยายามไปหาภาพมันมาดูแล้วแต่หายัางไงก็หาไม่เจอนะครับผมและอีกหนึ่งเครื่องมือเลยที่เขาเหมือนกับจะผลิตออกมาด้วยคอนเซ็ปที่ดีแต่แบบพอเอามาใช้จริงๆแล้วคนใช้ก็รู้สึกแบบผิดหวังนะครับก็คือเครื่องมือต่อมาครับที่มีชื่อว่า French Kiss Online หรือว่า การจูบแบบฝรั่งเศสอะไรแบบนั้นนะครับที่ไอเดียของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยทางผู้ผลิตเขาได้บอกว่าเขาได้ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของคู่รักที่ได้อยู่กันห่างไกลแต่มีความรู้สึกแบบอยากจะจูบๆอยากจะดูดปากอะไรกันแบบนี้นะครับซึ่งอันนี้แอดก็ไม่รู้ว่ามันตอบโจทย์ของบริษัทได้จริงๆหรือเปล่านะด้วยความที่หน้าตาของเจ้าตัวเครื่องนะครับมันจะเป็นเหมือนกับ กล่องซีเลียมอะไรก็ไม่รู้ว่าคล้ายๆกับกล่องนมนะครับแล้วก็มีหลอดยื่นออกมาจากทางด้านบนนะซึ่งวิธีการใช้นี่ก็คือเขาบอกให้เราอมตัวหลอดนั้นเข้าไปแล้วเดี๋ยวหลอดมันจะไปควงติ้วอะไรในปากเราเองโดยเขาบอกว่าไอการที่ควงติ้วเหล่านั้นนะครับมันจะทําให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรากําลังได้จูบใครบางคนอยู่นะครับซึ่งอันนี้แอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันไอห,หลอดควงติว้วมันจะทําให้เรารู้สึกว่าโดนจูบได้ยังไงเรายังนึกภาพไม่ออกแล้วเราก็ไม่เคยไปใช้เครื่องแบบนี้มาด้วยนะครับผม หรือว่าจะมีอีกอันนึงที่ต่อให้มียังไงเนี่ยแอดก็จะไม่ไปลองใช้เด็ดขาดนะครับนั่นก็คือของเล่นอโรมาต่างๆนั่นเองที่ทางผู้ผลิตเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อผู้ใช้ได้ดมกลิ่นเหล่านี้ไปเนี่ยมันก็จะทำให้คนใช้นะครับได้รู้สึกกระเสาราซาบซ่านแล้วก็กรกิกริ้วมากขึ้นด้วยนะครับเวลาทำกิจกรรมอะไรพวกนี้เนี่ยโดย ไอของเล่นอโรมาที่ว่านี้นะครับมันก็จะมาในลักษณะของน้ํามันเหมือนน้ามันมวยอะ่ะแต่ว่าพอบีบออกมาแล้วนะครับมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวอย่างเช่น 1. กลิ่นเต่าชนีกลิ่นเยี่ยวของผู้หญิงในโรงเรียนกลิ่นดาของเด็กชายวัยแรกรุ่นกลิ่นรักแร้ผู้ชายและกลิ่นเมนที่เพิ่งแตกออกมาใหม่จากสาวแรกรุ่นโอไมคก็ oh God, แต่ละกลิ่นที่คิดขึ้นมานี่พี่ญี่ปุ่นพี่ญี่ปุ่นพี่กำลังคิดอะไรอยู่แต่เท่านั้นมันก็ยังไม่พอนะครับเพราะ นอกจากที่บริษัทเขาจะได้ผลิตกลิ่นออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีการนําเอากลิ่นเหล่านี้นะครับไปพัฒนาต่อใส่ในสินค้าอีกหลายชิ้นด้วยครับอย่างเช่นว่ากางเกงลิงที่พอดมแล้วเนี่ยจะได้กลิ่นเหมือนกับกลิ่นน้องสาวนะครับคืออันนี้ไอ้เรื่องการขโมยกางเกงในมาสุดๆด,ด,ดมๆที่รู้สึกว่ามันจะเป็นปัญหาอย่างมากเลยในประเทศญี่ปุ่นนะดังเช่นที่เราจะเห็นได้ในการ์ตูนญี่ปุ่นหลากหลายอันนะว่ามันจะมีโจรขโมยกางเกงในอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ นั่นแหละก็คงอาจจะเป็นเพราะความคิดแบบนี้ละมั้งครับทางบริษัทเนี่ยก็เลยได้ผลิตกางเกงลิงผสมกับกลิ่นขึ้นมานะครับโดยมีการแยกเป็นแบบสีๆเหมือนรสชาติน้ําดื่มด้วนะคือแบบสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นกางเกงลิงที่เขาบอกว่าดมไปแล้วมันจะมีอารมณ์ของเด็กสาวน้อยที่แสนชาราแต่ดูน่ารักแต่ถ้าหากเป็นสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นของสาวน้อยที่อ่อนหวานอยากจะได้พี่ใหญ่มาดูแลกอด,กอดตลอดเวลาหรือถ้าหากเป็นสีเขียวเขาก็บอกว่า กลิ่นนะเนี่ยมันจะเป็นตัวแทนของสาวน้อยที่ทรงพลังนะครับคือที่มันเอาแรงบันดาลใจมาจาก power พับเก i r l หรือเปล่าเนี่ยสีแดงฟ้าเขียวกันเลยทีเดียวเทว่ะถ้าหากไอของเล่นชนิดนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ในการลดจํานวนพวกโจรขโมยกางเกงในเนี่ยมันก็น่าจะเป็นที่ใช้ได้ในญี่ปุ่นนะครับแต่เอาเป็นว่าทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงกับสังเตสุ่มเสี่ยงกับคุกตารางกันบ้างดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องราวของเอนโจโคไซ หรือถ้าจะแปลให้ฟังแบบง่ายๆก็คือการเดทระหว่างผู้ใหญ่วัยโคแก่กับนวลนางวัยย่าอ่อนนี่แหละครับโดยมีข้อแรกเปลี่ยนก็คือเงินล้วนๆนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆมันก็มีที่มาที่ไปอยู่เหมือนกันนะก็คือย้อนกลับไปสักช่วงเวลาประมาณยุค80ของญี่ปุ่นนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจของญี่ปุ่นก็เหมือนจะเริ่มฟองสบู่แตกแล้วฮะที่แบบผู้ใหญ่หลายๆคนซึ่งเป็นซา,าร์ลี่แมนเป็นคุณพ่อเนี่ย ก็เริ่มตกงานกันไม่ก็เงินเดือนลดบ้างนะครับจนกระทั่งไม่สามารถหาเงินมาเลี้ยงดูลูกสาวอันแก่นแก้วได้แต่แต่ว่าไอ้ลูกสาวพวกนี้เนี่ยก็ยังไม่วายไงอยากจะได้ตังมาใช้จ่ายกันอยู่นะครับดังนั้นเองพวกเธอก็ต้องทำยังไงล่ะก็เลยออกไปหางานพิเศษกันทำเองเลยครับซึ่งหนึ่งในงานเหล่านั้นเนี่ยก็คือการไปเป็นเด็กเสียนั่นเองหากแต่ว่าก็จะเรียกว่าเป็นเด็กเสียแบบ จแปนโอลี Japan, Ollie, ยังไงไม่รู้ได้ไหมเนี่ยคือในยุคแรกๆนะครับก็ว่ากันว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโทรโฟนคลับขึ้นมาครับซึ่งก็จะเป็นคลับที่มีวัวแก่ตัวไหนถ้าหากสนใจย่าอ่อนเนี่ยก็จะเข้าไปคลับนั้นเพื่อจะไปหาเบอร์ของเด็กมานะครับ หลังจากนั้นก็โทรคุยอะไรกันไปโดยมีการจ่ายค่าจ้างเป็นค่าแลกเปลี่ยนนะครับผมซึ่งเขาก็บอกว่ามันไม่ได้มีการแบบสัมผงสัมผัสอะไรกันแบบนั้นแค่คุยอย่างเดียวนะครับแต่ใครจะไปรู้ล่ะครับเมื่อความงี่มันกินสมองเนี่ยใครๆก็ทําอะไรได้กันหมดที่ในเวลาต่อมาเมื่ออินเทอร์เน็ตได้เข้ามาแพร่หลายนะครับไอกิจการเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้เริ่มย้ายไปอยู่ในโลกออนไลน์มากขึ้นครับ แล้วก็เหมือนกับว่าไอการหาตังแบบนี้เนี่ยจะเริ่มฮิตขึ้นมาในหมู่สาวๆญี่ปุ่นด้วยนะครับคือมันหนักมากเลยขนาดที่ว่ากันว่าในช่วงปลายๆยุค90นะครับมันก็ได้เกิดการตามล่าแล้วก็กวาดล้างเด็กๆที่มีพฤติกรรมไม่ดีแบบนี้จากเหล่าโปลิสกันเลยทีเดียวนะครับที่แผนการเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณว่าตำรวจญี่ปุ่นในตอนนั้นนะครับเขาก็จะปลอมตัวเป็นพวกวัวแก่ที่อยากได้หญ้าอ่อนๆมาเคี้ยวนั่แหละครับ ไปหลอกล่อให้เด็กๆใจแตกเหล่านั้นนะครับได้เข้ามาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะจับพวกเธอไปสั่งสอนมารยาทแล้วก็ความเป็นกุรสตีแบบญี่ปุ่นเลยครับหาแต่ว่าไอ้พวกเด็กๆญี่ปุ่นเนี่ยก็แสบแล้วก็แก่นแก้วใช้เล่นนะคือตำรวจเนี่ยเขาได้เล่าว่ากว่าครึ่งหนึ่งของเคสที่ตำรวจได้โทรล่อมาได้นะครับพอถึงวันนัดให้มาจริงๆเนี่ยไอ้พวกผู้หญิงเหล่านั้นนะครับมันกลับไม่มาเลยคือเหมือนกับว่าในหมู่พวกเขาเองเนี่ย มันก็จะมีการกระจายข่าวเรื่องให้ระวังตำรวจอยู่ด้วยนะครับที่ก็เหมือนกับว่ามันจะมีการส่งเบอร์ต่อๆกันไปด้วยนะครับว่าแบบถ้าเบอร์นี้โทรมาอย่าไปรับนะั่นมันเป็นเบอร์ของโปลิสแต่แต่ว่าเอเรื่องที่ทําให้ผู้คนได้ตกใจกับความเป็นญี่ปุ่นไปมากกว่านั้นก็คือความซาดิสในแบบญี่ปุ่นครับที่อันนี้เนี่ยอาจะใช้คําว่าซาดิสมันก็ดูจะสื่อไม่ค่อยตรงตัวกันนะมันจะแปลว่าไงเดีย เอาเป็นว่ามันเป็นแฟนซีความสร้างสารรค์ต่างๆในการที่ญี่ปุ่นเขาได้คิดขึ้นมาเพื่อทําให้เรื่องราวความโจงครึมเนี่ยมันดูมีความหลากหลายมากขึ้นแล้วกันนะครับอย่างเช่นมันจะมีพวกคนบางคนนะ่ะที่ชอบแสดงตนเองก็เป็นหมาใจเกเรอะไรแบบนั้น้วก็แต่งตัวเป็นหมาแล้วก็ไปเล่นกันนะครับโดยที่บางทีก็อาจจะไม่มีเรื่องราวอย่างว่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าจะเป็นหมาที่แบบแต่งตัวเซ็กซี่อะไรแบบเนี้ยหรือว่าเรื่องที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือ เนียวไทโมริซึ่งแปลเป็นไทยก็จะประมาณว่าซูชิบนร่างคนนะครับใช่ฮะมันมีบริการอะไรแบบนี้ได้เกิดขึ้นจริงๆที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งเรื่องราวของการบริการนี่ก็จะมีว่าเขานะครับจะนําเอาร่างผู้สาวเนี่ยมานอนถางให้เป็นเหมือนกับถาดรองซูชินะครับหลังจากนั้นก็เอาไอ้ข้าวปั้นนี่แหละ ไปวางไว้ตรงส่วนต่างๆตามร่างกายนะครับแล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยมาคีบกินกันซึ่งอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าเขามีความสุขหรือแล้วมันสะอาดไหมเนี่ยไปวางบนร่างกายคนแบบนั้นเนี่ยแต่แต่ว่ามันจะมีเทรนแปลกๆอะไรที่แอดอึ้งไปกว่านั้นครับนั่นก็คือเทรนอุนางิหรือว่าเทรนปลาไหลนั่นเองนะครับที่เทรนของปลาไหลเนี่ยก็คือเขาจะไปหาพวกปลาไหลตัวเล็กๆมานะครับแล้วก็ปล่อยให้มัน เข้าไปในนั้นแหละครับคือโอ้ไม่กอบ้านเรานี่มีโชว์ปิงปองโชว์มีดโกนแต่ญี่ปุ่นเขาก็มีโชว์ปลาไหลเหมือนกันเลยเนี่ยและด้วยความที่ว่าญี่ปุ่นนะครับเขาได้วางโพสิชันของตอนเองให้มันเป็นแบบนั้นยังไงละ่ะมันก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับกับการที่มีนะักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ยเขาได้อยากไปญี่ปุ่นเพื่อหวังแค่อะไรอย่างนั้นแหละฮะแล้วลก็ไม่วายต้องเกิดเรื่องราวปงปวงขึ้นครับอย่างเช่น กรณีหนึ่งของอาเซียนะักท่องเที่ยวชาวจีนนะ่ะที่ก็เหมือนกับจะมีความชื่นชอบญี่ปุ่นโดยเฉพาะเ,เรื่องการกินซูชิบนร่างนวลน,นางแบบนี้อย่างมากเลยนะครับอาเซียแกเนี่ยก็เลยได้ตีตั๋วไปยังญี่ปุ่นเลยหลังจากนั้นก็ไปหาบาร์ประเภทดังกล่าวเ,าเนี่ยมาใช้บริการให้สนองตันหาอาเซียจริงๆนะครับแต่ทว่าหลังจากที่อาเซียแกได้กินซูชิไปหมดเนี่ยแกก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับคือแกมีการหยิบนําเอาแล็บท็อปนะ่ะ ขึ้นมาตั้งในร้านอาหารนะหลยยังจากนั้นก็เปิดหนังญี่ปุ่นขึ้นมาครับแล้วก็แบบบอกให้ไอ้นนาคนนั้นที่มันเป็นถาดซูชิให้กับอาเซียนะครับมาประกอบท่วงท่าให้มันเหมือนกับหนังญี่ปุ่นที่อาเซียเปิดในแล็ปท็อปหน่อยนะฮะซึ่งไอแบบนี้เนี่ยมันเรียกว่าการล่วงละเมิดเลยนะเนี่ยแล้วไม่ใช่ธรรมดานะอาเซียคนนั้นก็ว่ากันว่ายังมีการนำออกกล้องเนี่ย เตรียมจะมาถ่ายด้วยนะทั้งๆท,ที่ว่าในร้านเนี่ยเขาก็มีป้ายแล้วว่าห้ามเอากล้องเข้ามาซึ่งมันก็เป็นเรื่องอะไรที่น่าอับอายไขหน่ามากเลยสาหรับชาวจีนนะครับซึ่งอันนี้เองถ้าหากใครยังสนใจเรื่องราวต่างๆของประเทศญี่ปุ่นอยู่อย่างเช่นว่าลูกสาวยากุซ่าที่เขาได้เอาเรื่องราวในยากุซ่าออกมาแฉ หรือว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นหลากพันปีที่อัดมาให้ฟังในคลิปเดียวเนี่ยก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย